ลังบุกแล้วนะฮะตอนนี้ข้ามมาถึงฝรั่งเศสแล้วโจมตีระเบิดอังกฤษแล้วอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เขาไม่ใช่เขาไม่ได้มีความสำคัญอย่างนั้นนะฮะ
ค่ะอ่า อ่า
หลายต่อหลายครั้งเนี่ยประพฤติตนเหมือนกับคนเป็นโรคจิตเภทเนี่ยนะฮะแต่คุณกลับไปให้เขาว่าเขาเป็นศัตรูเยื่องยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
อืมอ่า ค่ะ
อันนี้ก็จะทำร้ายตัวเองเพราะว่าไม่มี
อ่า
balance เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ
นะนี่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นในบ้านก็อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกไปนอกบ้านนะฮะ
อาจารย์คะขออนุญาตในบ้านนิดหนึ่งงั้นแสดงว่าในสายตาอาจารย์ตอนนี้สื่อที่มีอยู่ตอนนี้ในทีวีเสรีทั้งหมดนี่ก็ยังเป็นสื่อแบบเดิมๆที่เคยเกิดขึ้นในระบอบ thaksin อย่างนั้นหรือเปล่าคะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง
คือเอาง่ายๆเลยนะฮะผมไม่อยากจะเรียงเบอร์นะว่ามีช่องอะไรบ้างเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
พ่อค้าทั้งนั้นนะฮะที่เข้าไปนะฮะ
หวังกำไร
หวังกำไรนะฮะพ่อค้านะฮะของรัฐสัมปทานกึ่งกลางๆมีลูกคนนั้นเกี่ยวข้องกับลูกคนนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
ถูกไหมคะอันนี้ก็สนใจละครน้ำเน่าวันๆเนี่ยนะฮะก็เก่งทางด้านนี้มากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วเกียร์ว่างไว้ตลอดก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อันนี้ก็บอกว่าตลาดหุ้นสำคัญนะอย่ามายุ่งกับผังนั่นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะเสร็จอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อ่า
propaganda อันนี้ก็เป็นของฉันเองอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยโครงสร้างแค่นี้มองไม่ออกเนี่ยผมว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยนะฮะคมช.จะไร้เดียงสา
ค่ะ ค่ะอ่า อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกขยายพื้นที่สาธารณะ
ค่ะ
เอาโทรทัศน์ที่เขาเนี่ยนะฮะกล้าแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนานาเหล่านี้เนี่ย
อ่า ให้โอกาสเขาเปิดพื้นที่ให้เขา
เปิดพื้นที่ให้เขา
ให้ประชาชนรับรู้สองด้านแล้วดูซิว่าจะเชื่อฝั่งไหน
เปิดพื้นที่ให้เขา และสุดท้ายแล้วเนี่ยนะฮะเวลาเขาทำสารคดีหรือว่าเขากำลังชี้ให้ดูอยู่เนี่ยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าอะไรที่เลวร้ายกำลังเกิดขึ้นต่างๆนานาหรือว่าในอดีตที่ผ่านมาเป็นแบบไหนยังไงไอ้ที่ผ่านมา
อืม
4-5 ช่องที่เมื่อกี้คุยให้ฟังเนี่ย
ค่ะ
ต้องปรับตัวแน่ๆ
อ่า
เพราะถ้าไม่ปรับตัวแล้วเนี่ยนะฮะเวลาถึงเวลาข่าวสารคดีคนมัน
มันจะเป็นไปโดยปริยายถูกไหมคะอาจารย์
อ้าวไอ้นี่ดูได้อย่างเดียวคือทอล์กโชว์ที่เหลือ
อ่า ค่ะ
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่า ตรงนี้ให้ได้ ไม่มีตรงไหนเนี่ยนะฮะที่ จะสาเท่ากับตอนนี้แล้ว
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นพื้นที่สาธารณะจึงเป็นสิ่งจำเป็น ที่ลิ้มทองกุล ทั้งหลายแหละดูว่าทำไมเขาถึงต้องเดินบนท้องถนน
ค่ะ
มันไม่ได้เหลือที่อื่นแล้วเขาถึงต้องเดินแต่ถ้า
อืม อืม
อยู่เนี่ยอะไรเมืองไทย
ก็ไม่จำเป็นต้องออกมาเดิน
รายสัปดาห์เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
จะเริ่มเกิดการ balance ขึ้นมาอะไรต่างๆเขาก็รู้ไง
อ่า
ปรับตัวเขา
อ่า
ใช่ไหมคุณ thaksin ถึง
ค่ะ
ช่อง 9ถึงจัดการห้ามอะไรต่างๆคนไปเดินท้องถนนทำไม
ค่ะ
นะคน คิดเห็นแต่เขาคิดว่าเสียงที่จะ
อืม
เนี่ยมันไม่ นะ
คือนั่น ที่อาจารย์บอกคมช.
ใจน้อยลง
แล้วก็ไม่ต้อง ทำหน้าที่ของสื่อเอง
สังคมจะดีด้วย แล้วตอนนี้ก็ถือว่าไป
ค่ะ
นะฮะ คราวนี้มาถึงเรื่องประเด็น
สื่อต่างประเทศค่ะ
สื่อต่างประเทศหรือว่าต่างๆนะนอก สถานทูตอยู่และแน่นอนฮะคนที่จะเป็นทูตหรือว่าเข้า คนเนี่ยก็ มาสูงพอสมควรนะฮะทุนก็พิเศษอะไรต่างๆจะมีความสามารถ
ค่ะ ค่ะ
นะ ตรงไหนที่คุณต้องการ คุณเนี่ยก็ไม่ต้องไป วิ่ง โอ้เป่าหู
นี้
อยากจะถามฉันฉันก็จะไปบอกให้คุณ
ค่ะ
นะ สถานทูตอยากจะเชิญท่านทูตบรรยายไหมที่นั่นที่นี่ทูต
ค่ะ ค่ะ
เกิดอะไรขึ้น
แล้วมีไว้ทำไมใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ไหมฮะ ขณะแบบนี้ไป ที่เราไปติดคำว่าเชิงรุกขึ้นมาเนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยผมว่าจะสะดุดขาตัวเอง
ติดกับตัวเอง
เขาไม่ได้มีความสำคัญนะฮะมันหลายอย่างวันนี้ ทรุดลงมาทับหัวได้วันหนึ่งหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะต่างๆนานาเราก็เป็นห่วงกันหมดว่าของบ้านของเมืองเป็นยัง ไงนะฮะไม่ว่าจะเรื่องยางเรื่อง CTX สักกระเบือยัน
ค่ะ
สื่อเหล่านี้มีเจตจำนงที่ชัด ไม่ต้องการเล่นเรื่องเหล่านี้เพราะเขามีผลประโยชน์
ค่ะ
สอดคล้องกับรัฐของเขาด้วยเพราะฉะนั้นเวลาพูดถึงเรื่องว่าเขาจะไป
อ่า
ออสเตรเลียเนี่ย นะครับโอ้โหออสเตรเลียนี่เรื่องการต่อ ต้านเรื่องไอ้การค้าเสรีเรื่องนั้นเรื่องนี้อะไรมันมีผลประโยชน์
อืม
ทันทีทันใดก็จะแห่ คนนี้เนี่ยลองดูสถานทูตเยอรมนี ทันทีทันใดที่เกิดรัฐประหาร ปุ๊บเนี่ยนะครับท่านทูตก็บอกว่าเอา ไว้บ้างอ่ะ
ค่ะ
ไงคืออะไรครับให้ผมตีความจริงๆเลยนะครับแล้วถ้าวันนี้ การฟังอยู่เนี่ยก็ฟังผมดีๆเลยคุณราฟบอยส์คุณ
อืม
เอาเรื่องไง
ค่ะ
นะไอเนี่ยเป็นนิสัย สงครามเย็นแล้วมันก็ใช้ เขาเขียนจดหมายไปหาคุณกี่ครั้งแล้วจะเป็นเสียงกระบอกหนึ่ง ที่จะต่อต้านการฆ่าตัดตอนวันที่เกิดการฆ่า ไหน
อืม
ถูกไหมมาวันนี้ หน้า ราฟบอยส์ก็พยายามสื่อ ขอให้จบภายใน แน่นอนไงคุณเคยเป็นพ่อ ของแล้ว
ค่ะ ไปแล้วนะคะ
เขามี
น่าจะตามลูกไปด้วย
อธิปไตยของ จะต้องตัดสินได้ด้วย
มีสิทธิ์อะไรมาสั่งเราแบบ
ไทยไม่ต้องการประชา สนับสนุนรัฐประหารเขาก็ต้องการประชาธิปไตย มีความจำเป็น เหล่านี้เนี่ยอย่าไปปล่อยให้เขาถามอย่างเดียวถามกลับ ประธานาธิบดีคุณ ตายในอิรักแล้วก็ไปฆ่าประชาชนอีกไม่รู้เท่าไหร่และเสีย ไงดีรออีก2 ปีเพราะว่าเรามีเรา2 ปีเนี่ยเขากำลังส่ง และในอนาคตจะเป็นอีกแสนนายเพราะ อย่างนั้นเป็นระบบ นะผมว่า ถ้าระบบไหนเอา ระบบนั้นหน้าเขา ด่าเขาอีก
อ่า
ต่างๆนานาสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
การต่างประเทศมีบท คำว่ารัฐประหารเนี่ยมันเป็น คำนะฮะแต่ทั้งนี้ ทักษะมันเป็นศิลปะมันเป็น เรื่องของ หลายประการที่เราต้องพูดถึงด้วยว่าถ้าเราปล่อยให้บุค ต่างๆนานาเนี่ยนะครับเนี่ย นะตอบคำถาม อยู่ในตำแหน่งนั้นเนี่ยนะฮะอันนี้ก็ต้องจัดการ
อืม
นะฮะ
ค่ะอ่า
จะไปเปลี่ยนคนที่เก่งกว่านี้เข้ามาหน่อยได้ไหม ถามว่าเนี่ยเอ้ากกต.ก็เปลี่ยนคน ไงล่ะก็ปล่อยให้มีการ นี่คืออะไรฮะนี่คือความไม่รู้